คุณชูวิทย์ขอถามเรื่องคลิปซื้อเสียงที่หนองคายนะคะกกตเห็นว่าไม่เชิญคุณชูวิทย์ไปเพราะว่าเหมือนคลิปนั้นเป็นการสร้างคอนเทนต์
คุณอยากจะคุยเรื่องนี้ใช่ไหม คุณอยากจะคุยเรื่องนี้ไหมเอาเนี่ยผมจะคุยให้ฟังไม่เยอะ
ขอถาม ค่ะ
คุณเอาไหม คุณเอาไหมเอานะเอาตั้งหลักดีๆนะคุณจะได้ตัดตอน การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เลวทรามและมีการซื้อเสียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์โดยการใช้อสมเดินจดรายชื่อที่อำนาจเจริญถึงขนาดเก็บบัตรประชาชนไว้รอวันเลือกตั้งแล้วจ่ายเงินมาฟังปราศัยเอาเริ่มแรกก่อนมาฟังประชุมกลุ่มย่อยร้อยถึงสามร้อยมาฟังปราศัยถ้ามาเดี่ยวสองถึงสามร้อยถ้ามารถกระบะห้าร้อยถึงแปดร้อย หนักสุด หนักสุดเลยนะ ผมบอกได้เลยว่าอีสานตอนล่างสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ลามไปถึงอยุธยาตอนกลางนนทบุรี ไปถึงภาคใต้ภาคใต้นี่ไม่เคยนะไม่เคยจ่ายหนักขนาดนี้ภูเก็ตทำสถิติ สามพัน บาท ภูเก็ต กระบี่แล้วคุณสังเกตไหมมันหนักทางอันดามันภูเก็ตกระบี่ระนอง พังงา แต่แต่ทางนครสุราษฎร์ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ การที่ผมเอาคลิปมาเปิดผมจะบอกยืนยันอีกครั้งว่าผมยังมีอีกเยอะ แต่อย่างที่บอกแล้วครับเมื่อคลิปเนี่ยมันต้องดูให้ดีเดี๋ยวจะมาหาว่าผมจัดฉากเดี๋ยวจะมาหาว่าผมอ่ากลั่นแกล้ง ก็จ่ายกันทุกพรรคแล้วครับพรรคไหนมากพรรคไหนน้อย คนบางคนไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บที่ไหนนี่ถ้าสีส้มผ่านแล้วก็โอ้โห อย่าไปคิดเลยนะเท่าไหร่เท่ากันเท่าไหร่เท่ากันอ่ะคุณจะถามอะไร
แต่ว่ากกตเหมือนไม่เชิญคุณชูวิทย์ไปให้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 ข้อมูล
กกต ผมไม่รู้จักเลยว่ากกตคือใครกกตทำหน้าที่อะไร จริงๆกกตเนี่ยต้องทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนต้องลงพื้นที่ถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่รู้อีกนะว่าเขตไหนจ่ายจ่ายกันยังไงก็ตายแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยราคามันถูกแสนถูกราคาแค่พันเดียวเนี่ยมันซื้อประเทศไทยได้เสียแล้ว
แต่แต่เขาไม่เชิญคุณชูวิทย์เขาบอกมันเป็นการสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่เชิญไปให้ข้อมูล
ช่วยไม่ได้ประเทศไทยไม่ใช่ของผมคนเดียว นะครับเมื่อกกตผมก็เห็น มาในอดีตแล้วผมเนี่ยนั่งคุยกับพี่วาด ในเรือนจำ นะครับท่านประธานกกตผมก็เตือนกกตชุดนี้ให้ระมัดระวังตัวให้ดีนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่มีการซื้อเสียงกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์
ในอนาคตคุณชูวิทย์มีโอกาสที่จะยื่นหนังสือฟ้องกกตไหมคะ ถ้าสมมติว่าไม่มีการเชิญไปหรือว่าตรวจสอบคลิป
คืออย่างนี้ครับผมจะทำจดหมายนะครับ จะเป็นจดหมายฉบับหนึ่งที่ผมจะยื่นไปพร้อมคลิปนี้เพื่อให้ตรวจสอบ การที่จะตรวจสอบได้องค์ประกอบมันต้องครบเหมือนคนเล่นไพ่ทุกประการคืออะไรครับ อุปกรณ์ มีคนเล่น อุปกรณ์มีคนเล่นมีเครื่องมือ เครื่องมือการพนันฉันใดฉันนั้นเมื่อจับซื้อเสียงหนึ่งต้องรู้หนึ่งต้องมีเงิน สอง ต้องมีคนจ่ายสามต้องมีคนรับ แล้วคุณถามได้ที่ส่งมาเนี่ยบางทีเนี่ยก็มาจดรายชื่ออ่า เอาเงินเตรียมไว้ แต่ยังไม่ได้ว่าจะให้ใครหรือว่ามีคนรับให้เห็น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย หลักฐานต่างๆนั้นกกต.ต้องต้องให้พร้อมมูลผมก็เลยเรียนให้ทราบว่าไอ้ที่บอกซื้อเสียงซื้อเสียงเนี่ย ซื้อยังไงจ่ายยังไงใครเป็นคนรับ